สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ทานกาแฟ ทานด้วยกันครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะ มานั่งตรงนี้เพราะว่า เป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้รถก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามานั่งตรงนี้เพราะว่า ใต้ต้นผักหวานครับ ผักหวานป่า ออกยอดอีกแล้ว เดี๋ยวทานกาแฟไปด้วย ก็จะเก็บผักหวานไปด้วย ต้นเดิม ลองดูคลิปก่อนที่ผม เก็บผักหวานนะครับ ได้กี่วันเอง ตอนนี้ยาวอีกแล้วนะครับ มันต้องเก็บ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะ เสียนะครับ เสียหมายถึงว่ามันจะไม่ ออกยอดอีก ปีนี้ ถ้าเราเก็บมันก็จะออกไปเรื่อยๆนะฮะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอา ตะกร้ามาใส่ ทานกาแฟยามเช้า เก็บผักหวานป่า เก็บแล้วก็ใส่ถุง พลาสติก ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ มันอยู่ได้หลายวันนะฮะ อยากจะกินเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามากิน ไม่จำเป็นว่าเก็บวันนี้กินวันนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เก็บมันมันจะยาวแล้วมันก็จะ แก่ ใช้ไม่ได้นะ ปลูกง่ายดีครับ ไม่ต้องค่อย ได้ดูแลมันมากนะครับ ปล่อยไปธรรมชาติของมัน อยู่ใต้ต้นลำไยนะ ใต้ต้นลำไย ฝนตกได้สองวันแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าๆช่วงนี้เย็นสบาย บ้านนอกบ้านนา เรากินอย่างนี้มัน จะทำให้เรา ไม่ป่วย บ่อยเหมือนกินผักที่มีสารเคมี เป็นการใช้ชีวิตง่ายๆที่ว่าเราไม่ต้องไปตลาดนะฮะ ไปตลาดไปดูที่แผงมันก็มีผักเหมือนเดิมๆเหมือนเดิมๆก็ไปเสียตังค์แล้วก็ ไม่รู้จะมาทำเมนูอะไรนะฮะ แต่ผักหวานผักที่เราปลูกบ้านเรา มีอยู่หิวเมื่อไหร่เราก็ทำมันนั้นตอนที่หิวมันทำกับข้าวมันจะทานอร่อย ถ้าไม่หิวมันก็ไม่ทานอาหารไม่อร่อยนะ เฉพาะต้นนี้ก็ได้สองหม้อได้มั้ง ต้นนี้มันจะไม่ค่อยอวบเท่าไหร่เพราะว่ามัน ออกแตกแตกยอดเยอะเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเอา ก้านมันแก่ๆมันออกเอาแต่ใบกับยอดอ่อนนะฮะ คลิปก็จะประมาณคลิปครั้งละ ลงคลิปครั้งละประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ คลิปที่ผ่านมา ขอบคุณมากที่มีคนเข้ามาดูกันนะครับ ทีแรกนึกว่า จะเป็นคลิปที่เรานั่งบ่นคนเดียวซะอีกแต่แบบว่า มีคนดูเหมือนกันก็ ดีใจครับก็เลย ทำคลิปทักทายยามเช้าทานกาแฟแล้วก็ กิจกรรมยามเช้ากันนะครับ มันมีสมองที่โปร่งใสนะครับยอนยามเช้า มีอะไรก็จะถ่ายทอดให้กันไป ถ้า <coughs> ถ้าเป็นช่วง กลางวันร้อนๆไม่ไหว แดดจัด คิดอะไรไม่ออก เช้าอากาศดี ตรงนั้นมี <coughs> มี บ่อปลาพลาสติกปลาดุก ตัวใหญ่ๆผมแก้ไขโดยการเอาตะข่ายคลุมข้างบนไม่ให้มันออกเวลา ฝนตกนะครับ ก็ใช้ผลได้ผลอยู่นะ ในบ้าน เนื้อที่ ไม่ถึงไร่นี้มีอะไรให้คุยได้ทางปีนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นมุมแต่ละมุมผมจัดไว้ให้มันเป็น ไม่เขาเรียกว่าสามารถ ดูเล่นดูผ่อนคลายดู เดินดูเล่นเหมือนเราไปเดินป่านั่นแหละ เหมือนเราไปท่องเที่ยวบ้างเดินป่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปหาของกินบ้างอะไรเนี่ย มันจะไม่แค่มีที่เที่ยวดอกไม้อย่างเดียวเหมือน สวนสาธารณะแบบนั้นไม่ใช่นะเหมือนร้านกาแฟอย่างนั้นไม่ใช่นะ มีของกินด้วยมีของดูเล่นด้วย มีความเพลิดเพลินด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ทราบว่าที่บ้าน เพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนพี่ ทำอะไรกันอยู่ยามเช้าตื่นมาทำอะไรกันบ้างครับ กิจกรรมยามเช้า นี่ก็มี กล้วยไม้เริ่มออกดอกอีกแล้วนะ อันนี้เขาเรียกชื่อว่าใครรู้จักบ้าง เรื่องอะไรเอ่ย กุหลาบกระเป๋า เปิด มันมีกระเป๋าเปิดกับกระเป๋าปิด เดี๋ยวอีกสักไม่กี่วันก็ออกดอกแล้ว เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ว่ากันไปไม่ได้ซื้อครับของไม่ได้ซื้อนะครับ ขอให้รากมันอยู่ ในดินก่อนนะครับ ต่อไปก็มีหน้าที่เก็บอย่างเดียว ตกแต่งกิ่งไม่ให้มันรก ให้มันเก็บง่ายไม่ให้มันสูงเกินไป กินไม่หมดก็ ให้ปลากินบ้างก็ได้ให้หอยเชอรี่กินก็ได้ หอยเชอรี่ชอบนะมันหวาน ผักนี่มันหวาน มีเยอะนะครับ ยังเหลือเยอะ ไปดูหอยเชอรี่ก่อนครับทีเดียวค่อยมาเก็บใหม่ อันนี้เป็นบ่อปลา ดุกแล้วก็หอยเชอรี่นะฮะลอยเต็ม นี่เอาตาข่าย กันปลาดุกออกเวลาฝนตกน้ำมันเต็มก็กันมันออก ก็ใช้ได้ผลอยู่นะครับ ชอบ กระโดดหายไปตายอยู่ ข้างบ้านนะครับ หอยเชอรี่ฮะ หอยเชอรี่ก็เอาผัก ตามข้างบ้านให้มันนะครับผักกระถินที่เราปลูกเนี่ยนะ ผักกระถินผมมีนะฮะ นี่ คนไม่กินก็ให้หอยกินผักกระถิน เนี่ยฮะเก็บมันก็จะออกมาอีกไม่กลัวมันไม่มันไม่ตายหรอกครับ ผักกระถิน เนี่ยครับ ผักกระถินให้หอยเชอรี่กินนะครับให้ปลาดุกกินด้วยนะครับ นี่ <coughs> โยนไว้เดี๋ยวมันขึ้นมากินเองนะฮะ เลี้ยงง่าย มีต้นมะนาวมีลูกแล้วครับ สำหรับต้นนี้ ใครอาจจะไม่รู้จักนะฮะ เป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับสูงมากครับ อายุประมาณสักห้าปีเขาเรียกว่าต้น ต้นยมนะฮะ ไม้ยม ก็เป็นไม้มงคลนะไม้นิยมนะฮะปลูกก็คือชื่อนิยมแต่จริงๆแล้วมันเป็นไม้เนื้อแข็ง คล้ายๆกับไม้ไผ่ไอ้ไม้สักนี่แหละแต่ว่าแข็งกว่า เอามาทำบ้านได้ครับ นี่ก็กล้วยไม้ วันนี้เดินไปด้านหน้าบ้านบ้างดีกว่า เพราะว่า ส่วนมากเราจะเดินไปหลังบ้าน นี่ก็ยังตากไว้เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวยังไม่ได้คั่วนะครับ เมล็ด มะม่วงหิมพานต์ <coughs> นี่ฮะ เดี๋ยวจะคั่ว คั่วแล้วก็เอามาเคาะเอา เอาเมล็ดข้างในมันมากินนะครับ คงจะได้เยอะเหมือนกันนะ รอให้มีเวลาว่างก่อน ส่วนอันนี้ ดอกเริ่มเหี่ยวละ อันนี้เป็นกล้วยไม้นะครับ มงคลไม้มงคลนะครับ ช้างผสมโขลง นะครับ ช้างผสมโขลงมันจะเป็นว่านมหาเสน่ห์นั่นแหละ เป็นพันธุ์กล้วยไม้ชนิดหนึ่ง ช้างผสมโขลง หรือ เขาเรียกอีกอย่างนึงก็คือหมูกลิ้งนั่นแหละ เพราะว่า ลำมันจะเป็น เป็นลำๆเหมือนหมู หมูกลิ้งหรือช้างผสมโขลง นี่เป็น ส้มจี๊ด นี่เป็นดอกมะลิครับ เช้าๆนี่ก็หอมนะฮะ หอมเย็นชื่นใจ พื้นที่ ทั้งหมดนี้มีต้นไม้คลุมอยู่ประมาณ เอ่อ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ มีต้นไม้ใหญ่คลุมอยู่ แสงสว่างเกือบจะลอดไม่ถึงพื้นนะฮะ ก็เป็นความตั้งใจ ประมาณเจ็ดสิบมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะเป็น ไม้คลุมนะครับ มีเงาของต้นไม้นะฮะ อย่างเงี้ย ข้างล่างบางที่ก็อาจจะมีใบหน่อย เพราะว่าต้องการให้ มันเป็นฮิวมัสเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ก็เป็นบ่อปลาหน้าบ้าน เมื่อก่อนนี้ตกแต่งให้มันโล่งๆ แล้วก็ ปรากฏว่าในทางปฏิบัติจริงมันไม่ได้ผลฮะ ก็ต้องให้มันเป็นแบบนี้แหละ เราไม่ต้องเป็นทาสของมันนะฮะ เราเป็น คนควบคุมมันไม่ใช่ให้มันควบคุมเรานะ อันนี้มะนาวนะครับ ออกลูก อยู่ใกล้ๆบ่อปลานี่แหละ ข้างบนมันมีต้น ผักเหือดผักฮีอยู่กินได้ แล้วก็ต้นไอ้กระทกรกหรือว่า เสาวรสนะฮะตรงนั้นเป็นดอกไม้นะครับเสาวรสออกลูกอยู่ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ครับอันนี้เป็นไผ่ ไผ่น้ำเต้า ตรงนั้นเป็นทองกวาวดอกทองกวาว มีหมด นี่เป็นโกโก้ออกลูกแต่ มดมากิน มดมากับเพลี้ยมากิน ไม่เป็นไรเพราะว่า มันยังมีไม่มากยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขายก็ ปล่อยมันกินไปก่อน อันนี้เป็นกล้วยไม้ครับเพชรหึงพญากล้วยไม้ กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันอยู่ในกระถางมันเป็นกล้วยไม้ดินนะฮะ ยี่สิบปีออกดอกหนึ่งครั้ง มีสองกระถาง กระถางละ ขนาดนี้ก็ราคาประมาณ สองพัน กว่า ต่อกระถางนะฮะ เคยขายอยู่ ส่งไปทางอีสานอยู่ เอาเอาไปจัดงานก็ กระถางละ สองพัน กว่า อันนี้เป็นบ่อพลาสติกมีปลานิลเมื่อก่อนผมเปิด เอ่อ เปิดปั๊มออกซิเจนพ่นน้ำให้มันนะครับ นึกว่ามันจะ เลี้ยงยากตอนหลังๆลองถอด ไฟออกมันก็ไม่ตายนะครับค่อยๆทดลองดูแล้วก็ปล่อยมันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆน้ำก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะแต่มันจะมีน้ำหยดอยู่ตรงนั้นนะ ตรง น้ำซึมอยู่ติ๊งติ๊งติ๊ง สองสามเดือนมันไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะครับมันก็ไม่ตายนะครับมีอยู่เยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นลูกของปลาที่มันออกลูกเองนะไม่ได้ซื้อมานะครับ มันไม่ไม่ใช่ปลาหมันนะฮะ ปลานี้ที่ออกลูกเอง